เทศบาลเมืองน่านเร่งสูบน้ำที่ท่วมขังออกไปยังแม่น้ำน่านผ่านบริเวณต้นโพชุมชนบ้านดอนศรีเสริมกสิกรพื้นที่ลุ่มในเขตเทศบาลเมือง โดยใช้เครื่องสูบขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 12 นิ้วจำนวน 2 เครื่อง เนื่องจากขณะนี้น้ำเริ่มท่วมขังถนนภายในชุมชนหลังเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ประกอบกับน้ำไม่สามารถระบายลงแม่น้ำน่านได้ในขณะนี้จึงต้องใช้วิธีการสูบน้ำออกไปยังแม่น้ำน่านแทน หอการค้าจังหวัดน่านระบุว่าจากเหตุน้ำท่วมที่ผ่านมาหากนับแค่พื้นที่เศรษฐกิจตัวเมืองน่านมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า 500 ล้านบาท ยังไม่รวมมูลค่าความเสียหายในพื้นที่การเกษตรอีกที่เสียหายเป็นวงกว้าง จึงอยากให้มองลึกลงไปถึงผู้ผลิตฐานรากทั้งภาคการเกษตรและการผลิตที่ปัจจุบันได้รับความเสียหายจนแทบหมดตัวจึงอยากฝากกระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์ในการช่วยเหลือ
ท่านต้องมาดูตอนนี้ท่านต้องมาดูแล้วล่ะ ไม่ใช่ว่ามองว่า จะไปดูว่า ไอ้ผู้ประกอบการพวกนี้ร้านค้าพวกนี้คนมีตังค์แล้วไม่ใช่นะปีนี้ไม่ใช่ละ คือเขาเสียหายไปหมดละ เขาโอ้โหท่านไปดูเหอะ ว่าเขาเสื้อผ้า ที่อยู่ที่หลับที่นอน อาหารการกิน แล้วก็ วัสดุ หรืออุปกรณ์หรือสินค้าที่เอามาทำมาค้าขายเนี่ยหมดตัวเนี่ย
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านได้เร่งประชุมวางแผนหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวางแผนรับมือปัญหาอุทกภัยทั้งมาตรการป้องกันระยะสั้นการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุการณ์ส่วนในตัวเมืองจะเพิ่มเครื่องระบายน้ำเพื่อระบายน้ำในเขตเศรษฐกิจให้ไวที่สุดครับ
การผันน้ำจากในเขตเมือง เพราะปกติ เราจะผันแล้วก็เอาสูบออกน้ำน่านไงครับแต่ถ้าน้ำน่านมันล้นตลิ่งเมื่อไหร่มันสูบไม่ได้แล้วครับมันวนเนี่ยมันก็จะวนอยู่อย่างนี้ก็ต้องหาทางระบายน้ำนะจากเขตในเขตเมืองเนี่ยนะครับ ออกไปสู่พื้นที่ลุ่มที่ไกลออกไปนะเพื่อที่จะชะลอนะชะลอแล้วก็ไม่ให้น้ำท่วมในเขตเมืองครับ
สำหรับสถิติน้ำท่วมจังหวัดน่านปี 2506 ระดับน้ำ 8 เมตร 30 เซนติเมตร ปี 2549 ที่ระดับ 8 เมตร 42 เซนติเมตร และล่าสุดปี 2567 วัดได้สูงสุด 8 เมตร 72 เซนติเมตร ซึ่งสูงกว่าระดับพนังกั้นน้ำ 30 เซนติเมตร โดยน้ำท่วมน่านครั้งนี้ถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบ 100 ปี โดยจังหวัดน่านมีความเสียหายทั้งหมด 11 อำเภอ 65 ตำบล 412 หมู่บ้าน และมีผู้ได้รับผลกระทบ 1,517 ครัวเรือน